สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนวิชาสังคมศึกษา วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่อง การเคารพพระรัตนตรัยและศรัทธาสี่พระรัตนตรัย ก่อนอื่นเรามาดูความหมายกันก่อนค่ะ รัตนะหมายถึงแก้วอันประเสริฐ ไตรหมายถึงสาม เพราะฉะนั้นคำว่าพระรัตนตรัยหรือพระไตรรัตน์หมายถึงแก้วสามประการอันประเสริฐสุดของพุทธศาสนิกชน ประกอบไปด้วย พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ พระพุทธคือพระพุทธเจ้า ศาสดาของพระพุทธศาสนา ศาสดาหมายความว่าผู้ก่อตั้งศาสนา ในปัจจุบันพระพุทธเจ้าไม่มีชีวิตอยู่แล้วนะคะ เนื่องจากพระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว พระพุทธที่เราเห็นจึงเป็นองค์แทนของพระพุทธเจ้า พระธรรมหมายถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า และพระสงฆ์คือหมู่สาวกผู้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าค่ะ ศรัทธาหมายถึงความเชื่อ ซึ่งความเชื่อในที่นี้ต้องเป็นความเชื่ออย่างมีเหตุผลและไม่งมงายค่ะ ศรัทธาในพระรัตนตรัยหมายถึง ความเชื่อความเลื่อมใสในคุณของพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ เดี๋ยวเรามาดูคลิปที่อธิบายเกี่ยวกับคำว่าศรัทธาสี่จากช่อง บี คาย Story กันค่ะ
บี คาย สตอรี่
ศรัทธาสี่ ศรัทธา หมายถึง ความเชื่อ ความเชื่อถือ ความเชื่อมั่นในสิ่งที่ดีงาม ศรัทธาสี่ ความเชื่อที่ประกอบด้วยเหตุผลสี่ประการดังนี้ หนึ่ง กรรมศรัทธา เชื่อกฎแห่งกรรม เชื่อว่ากรรมมีจริง คือเชื่อว่าเมื่อทำอะไรโดยมีเจตนา ไม่ว่าดีหรือร้าย ก็จะเกิดเป็นกรรมดี หรือกรรมชั่วตามเจตนา เป็นเหตุปัจจัยก่อให้เกิดผลดี หรือผลร้าย สืบเนื่องตามมาจากสิ่งที่เรากระทำ สอง วิปากศรัทธา เชื่อว่าผลของกรรมมีจริง กรรมดีย่อมได้รับผลดี กรรมชั่วย่อมได้รับผลชั่ว สาม กัมมัสสกตาศรัทธา เชื่อว่าสัตว์โลกมีกรรมเป็นของตน ต้องรับผลกรรมนั้นด้วยตนเอง สี่ ตถาคตโพธิศรัทธา เชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าว่าเป็นจริง ทรงแสดงให้เห็นว่าหากเราฝึกตนด้วยดี ก็สามารถเข้าถึงภูมิธรรมสูงสุด บริสุทธิ์หลุดพ้นได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Be Kind Story ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
การปฏิบัติตนต่อพระรัตนตรัย หนึ่ง การไหว้บูชาพระพุทธเจ้าค่ะ สอง การทำบุญใส่บาตร อาจจะเป็นในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา หรือบางบ้านอาจจะใส่บาตรเป็นประจำในทุกๆเช้า สาม การฟังธรรมเทศนา แบบฝึกหัดท้ายคลิป ในวันนี้ให้นักเรียนเขียนความหมายของคำว่าพระรัตนตรัย และความหมายของคำว่าศรัทธาค่ะ ข้อสอง จงอธิบายองค์ประกอบของศรัทธาสี่ว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้าง และแต่ละข้อมีความหมายว่าอย่างไร เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปส่งงานในกลุ่มด้วยนะคะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ